สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเพจก็นำเลขพระอาจารย์ วัดเขาช่องลมนะคะจังหวัดชลบุรี มาฝากเพื่อนๆทางช่องเช่นเดิมนะคะสำหรับตัวเลขพระอาจารย์นะคะ ท่านก็ประกาศเลยนะคะอันนี้เพื่อนนะคะที่เขาไปแล้วก็ได้โชคนะคะมาเล่าให้พี่แอดฟัง ประกาศบอกเลยว่านิมิตฝันแล้วก็มั่นใจนะคะจึงประกาศนะคะ พระอาจารย์ วัดเขาช่องลมนะคะนิมิตฝันว่าผู้หญิงนะคะผู้หญิง ฝากซื้อนะคะอันนี้ให้เพื่อนๆนะคะฟังที่พี่แอดพูดนะคะ ฝากซื้อนะคะนิมิตฝันว่าผู้หญิงนะคะฝากซื้อ301แล้วก็312นะคะสองหางนี้นะคะฝากซื้อสองหางนะคะ ย้ำนะคะพระอาจารย์วัดเขาช่องลมนะคะ นิมิตฝันว่าผู้หญิงฝากซื้อเลขนะคะ301 312คือยื่น2ตัวนี้ให้พระอาจารย์แล้วก็2ตัวนะคะ2ตัว22นะคะแต่ว่าพี่แอดนะคะ ไม่ได้ลงให้นะคะมาลงข้างล่างให้นะคะย้ำนะคะ พระอาจารย์วัดเขาช่องลมนะคะจังหวัดชลบุรีตอนนี้ดังมากเลยนะคะสำหรับวัดเขาช่องลมนะคะก็ พอๆกับเลขอิงอิงนะคะแม่เฮนนี่นะคะ ฝันผู้หญิงฝากซื้อนะคะ ยื่นกระดาษให้นะคะยื่นตัวเลขให้ฝากซื้อ301 312แล้วก็22นะคะแต่ว่า PS เขียนให้อยู่ข้างล่างนะคะ ทะเบียนรถป้ายแดงนะคะที่เขาซื้อถวายวัดนะคะคืองวดที่แล้วนะคะเขาถูก เยอะมากเลยนะคะเขาก็เลยซื้อถวายทางวัดเลยนะคะ ซื้อถวายพระอาจารย์นะคะ215นะคะย้ำนะคะ215อันนี้เป็น ทะเบียนรถแค่3ตัวนะคะมีแค่3ตัวนะคะ215อันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูเนาะทางช่องก็นำเสนอไว้ เพียงแนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะเป็นของธรรมดาเนาะ แคปเอาไว้ดูเลยนะคะแคปเอาไว้ดูเลยนะคะว่าที่พระอาจารย์นะคะประกาศนะคะประกาศให้ ลูกหลานนะคะที่ไปขอโชคกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะที่วัดเขาช่องลมนะคะท่านก็ประกาศขึ้นมาเลยนะคะว่านิมิตฝันผู้หญิงฝากซื้อเลขนะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ ตัวเลขก็สวยนะคะสวยแล้วก็ถ้าเราตัดซื้อ2ตัวนะคะให้เราซื้อบนล่างด้วยนะคะกันพลาดเนาะ สนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ลองพิจารณาดู ถ้าเราชอบนะคะ เราก็จัดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านเนาะ ซื้อนะคะก็ขอให้เรานะคะตั้งสตินะคะ ให้มั่นใจว่าเลขนี้ตรงใจชอบนะคะ แล้วค่อยซื้อนะคะ เพราะว่าการลงทุนนะคะมีการเสี่ยงสูงมากนะคะ สิทธิ์ที่จะถูกนะคะที่จะเข้าน้อยมากนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะ ก็ซื้อนะคะ ก็อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ซื้อ ตามกำลังที่เรามีนะคะ แคปเลยนะคะ แคปเลยสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ แต่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะพี่แอดก็ ฝากกดติดตามช่องเอพารวยด้วยนะคะพี่แอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีปังๆ ได้เงินเทวดามาใช้กันค่ะ